ล้ำหน้าโชว์
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมล้ำหน้าโชว์ มาเดินเที่ยวงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ครับ นี่เป็นมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก แล้วนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ NISSAN ครับ NISSAN วันนี้มีความภูมิใจที่จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ NISSAN ประเทศไทย นี่คือ NISSAN SERENA e-POWER ครับ เป็น All New NISSAN SERENA นะครับที่เป็นขุมพลัง e-POWER แล้ว หลังจากที่ หก เดือนที่แล้วนะครับ เขาได้ทำการเปิดตัว NISSAN SERENA นะครับที่เป็นรุ่น C ยี่สิบเจ็ด นะครับ และตามสัญญาครับ เราบอกไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วและตั้งแต่ Motor Expo นะครับว่ารอบนี้นะฮะอีกสักพักหนึ่ง NISSAN SERENA ตัว C ยี่สิบแปด จะเดินทางมาถึงเมืองไทย วันนี้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับเปิดราคาเลย ราคาน่าสนใจมาก ๆ นะครับ ตอนเป็นตัวที่เป็น C ยี่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พอมาเป็น NISSAN SERENA C ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับ เปิดราคามา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ ต่างกันนิดเดียวเองแต่ได้ขุมพลังเป็น e-power นะครับ กับมอเตอร์ของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ กว่านิวตันนะครับ บวกกับแบตเตอรี่ซึ่งไม่ต้องใช้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็น e-power ใส่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ แล้วใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ในการปั่นไฟนะครับ สังเกตไหมครับว่าเครื่องยนต์ของ NISSAN SERENA C ยี่สิบแปด ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ที่อยู่ใน NISSAN Kicks นะครับ นี่คือเครื่องยนต์ตัวใหม่ เป็นโมเดลเครื่องยนต์ใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อระบบ e-power โดยเฉพาะตัว หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี เนี่ยผมไปดูข้อมูลสเปคมาแล้ว เขาใช้เป็นกระบอกสูบและช่วงชักที่ยาวเป็นพิเศษนะครับ กระบอกสูบเนี่ย เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร แต่ว่าช่วงชักเนี่ย หนึ่งร้อย มิลลิเมตรเลยนะครับ รถที่ช่วงชักยาวจะมี torque สูงเป็นพิเศษ เรียกว่าสร้างเครื่องยนต์นี้มาให้มี torque สูงสูงเพื่อที่จะเอาไว้ปั่น generator เพื่อปั่นไฟโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะสำหรับระบบ e-power มากๆนะครับ ให้การประหยัดน้ำมันสูงถึง
สิบเก้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร
แล้วคุณก็จะได้ใช้รถ อี วี ที่สามารถขับไปได้ทุกที่ในประเทศนี้โดยที่ไม่ต้องจอดชาร์จเลย นี่ นี่คือประโยชน์ของ e-power นะครับ เรามาดูดีไซน์ของ NISSAN SERENA ตัว C ยี่สิบแปด ตัวนี้กันครับ เนี่ยเริ่มต้นมานะครับ ช่วงหน้าเนี่ยเขาออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ เรียกว่าเป็น all new เลย เปลี่ยนจากตัว C ยี่สิบเจ็ด เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะไฟหน้าของเดิมนะครับ C ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะแหลมลงมาฟึบเนี่ยแล้วรีดลงมาเป็นเส้น แต่ตัวนี้ครับเนี่ยไฟหน้าจะมาเป็นแนวนี้แล้วลงมาเลยครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สาม ชุดตรงนี้นะทั้งแถบนี้เป็นไฟหน้าหมดเลย แล้วก็ทำคิ้วโครเมียมให้ต่อเนื่องเป็นคอนโซลหน้าขึ้นมา รวมกับหน้ากระจัง ซึ่งจะทำให้ตัวสไตล์รถเนี่ยนะฮะจะเป็นสไตล์ของรถ MPV ยุคใหม่ในปีพศนี้ คือมีหน้าใหญ่ๆนะฮะหน้าบานๆใหญ่ๆโค้งลงมา แล้วบวกกับลิ้นหน้าที่ยื่นออกมาสปอยเลอร์แบบนี้นะครับทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากๆ นี่คือรถ MPV C segment ที่มี เจ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นไซส์แบบคนไทยชอบนะฮะ นั่งสบายมากๆ แล้วก็สีที่ให้ดูวันนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะ ในช่องขับรถดีๆเนี่ย ผมกับพี่เอพาไปดูสีขาวใช่ไหมฮะ นี่เปลี่ยนบรรยากาศพามาดูสีเข้มๆกันบ้าง เรามาดูด้านข้างของ NISSAN SERENA C ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับ นี่ถือเป็นรถ MPV ที่มีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่กว้างมากๆนะครับ กระจกด้านหน้าขนาดใหญ่ และกระจกด้านข้างที่โปร่งมากๆนะครับ จะเห็นว่าเป็นรถที่นั่งแล้วเนี่ยฮะมองรอบทิศทางได้อย่างโปร่งตามากๆ สัญลักษณ์ e-POWER อยู่ตรงนี้บ่งบอกถึงขุมพลังและความเป็นรุ่นใหม่ของเขานะครับ ภายในสวยงามครับ กว้างใหญ่นั่งสบายตั้งแต่ตอนหน้าแล้วนะครับ คนขับและผู้โดยสารตอนหน้าก็นั่งสบายแล้วนะครับ กับคอนโซลเนี่ย สิบสองจุดแปด นิ้วทั้ง สอง ตัวเลยนะฮะ ทั้งส่วนที่เป็น Information คนขับ และส่วนที่เป็นจอกลางนี่นะฮะ ดีไซน์เรียบหรูนะครับ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารตอนหลังครับ เป็นประตูเปิดแบบ hand free ครับ นี่ถือของมานะครับ มือไม่ว่างก็ไม่เป็นไร กดปุ่มเบาๆ โป๊ะเปิดประตูได้แล้วแบบนี้ นี่ครับ แล้วห้องโดยสารด้านหลังนี่นะฮะเบาะแถวสองกับแถวสามนี่นะครับ นั่งสบายมากๆ มีพื้นที่เยอะนะครับ ตัวเบาะนี่นะฮะสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบมากๆ นี่ผมนั่งให้ดูปั๊บ มีถาดใส่อาหารด้วย <laughs> นี่เห็นไหมฮะเหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนี่นะฮะสามารถสไลด์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ จะสไลด์ไปหน้าก็ได้ใช่ไหมฮะหรือจะสไลด์ไปด้านข้างก็ได้ โอ้โห คือเราสามารถแบ่งให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเข้าจากด้านข้าง หรือจะเข้าจากตรงกลางก็ได้ ถ้าเราต้องการให้เขาเข้ามาช่องกลาง สไลด์เบาะซ้ายขวาได้ด้วย แล้วก็พับเบาะได้แบบแบนราบสนิทเลยนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นตู้นอนทำเป็นแคมปิ้งได้นะฮะ เบาะแถวสามก็มีขนาดใหญ่ เรียกว่าเป็นรถที่ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะครับ มาดูตอนท้ายครับของ NISSAN SERENA ตัวนี้นะฮะ ไฟท้ายใหม่เป็นไฟท้ายทรงใสนะฮะ แล้วก็มีโปร่งๆแบบนี้สวยงามเลยนะครับ กับฝาท้ายของเขานะครับแบบ Dual Back Door นะครับ ซึ่งสามารถเปิดฝาท้ายได้สอง step ด้วยกัน ผมเปิดให้ดู step แรกก่อนสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ เปิดฝาท้ายทั้งแผ่นแบบนี้ครับ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ แวบนี่อันนี้ในกรณีที่คุณขนถ่ายของชุดใหญ่ แต่ถ้าคุณอยู่ในห้างหรืออยู่ในที่จอดรถที่มีพื้นที่แคบๆ มีระยะในการเปิดฝาท้ายไม่เพียงพอ คุณเปิดที่ตัวนี้ครับ นี่คือ Dual Back Door ครับ เปิดเฉพาะท่อนหลังนี้ขึ้นมาได้ เห็นไหมฮะ เปิดเฉพาะโซนกระจกทำให้คุณสามารถเข้าไปหยิบของได้ แล้วเบาะแถวสามก็พับราบเรียบเลยนะฮะ เหมาะสำหรับแคมปิ้งหรือจะนอนพักในรถนะฮะ เหมาะมากๆเลย พับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ เบาะนี่นะฮะ แบ่งครึ่งเลย ซ้ายขวาทำให้คุณจัดพื้นที่ได้ง่ายมากๆเลย เป็นไงฮะ น่าสนใจไหมครับ กับ NISSAN SERENA All New ตัวใหม่นะครับ C ยี่สิบแปด กับราคาของเขาคือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ผมแอบกระซิบคุณผู้ชมนิดนึง นี่คือล็อตที่ Import มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เนื่องจากทางประเทศมาเลเซียเนี่ยลายการผลิตยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อ NISSAN SERENA ในช่วงนี้ คุณจะได้ลายที่เป็น Import ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่แม้แต่น็อตยังเป็นญี่ปุ่นเลย คุ้มค่ามากๆนะครับ รีบมาดูกันนะครับ ที่มอเตอร์โชว์ที่บูธ NISSAN ครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆบูธ NISSAN ครับ มีรถอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ที่น่าสนใจ ในบูธของ NISSAN นี่มีรถที่น่าสนใจหลายรุ่นนะครับ อย่างคันนี้ก็คือ NISSAN Terra นะครับ นี่คือ Terra Sport นะครับ จะเป็นสีเทาตัดดำ ซึ่งจะดูแบบคมเข้มมากๆนะครับ กับขุมพลัง สองจุดสาม ลิตร เทอร์โบคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ภายในนี่เรียกว่าให้ออปชั่นมาจัดเต็มนะครับ มีจอ สิบเอ็ด นิ้วเครื่องเสียง Bose ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ นี่เขาเอามาตกแต่งใส่แคมปิ้งนะฮะ เผื่อบางคนที่ชอบแคมปิ้งก็ตอนนี้เอาไปเป็นเทรนด์ได้นะครับ ถ้ามาฝั่งนี้ถ้าคุณอยากเปรียบเทียบนะฮะ ระหว่างตัว C ยี่สิบแปด กับ C ยี่สิบเจ็ด นี่จอดอยู่สองข้างเลย นี่ฮะ ฝั่งนี้เป็น C ยี่สิบเจ็ด Serena และฝั่งนี้เป็น C ยี่สิบแปด ตัวใหม่ อยากรู้ว่าแตกต่างกันอย่างไร มาดูตรงมุมนี้ได้เลยอยู่ด้านหน้าบูธนะครับ แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังตากล้องตอนนี้นะครับนี่คือ NISSAN Kicks e-Power ครับ ต้นตำรับ e-Power ที่ยังขายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยังขายดีอยู่เลยนะครับ หลายคนที่ชื่นชอบนะครับ อยากขับรถที่มีสมรรถนะแบบรถไฟฟ้า แต่ไม่ต้องเสียเวลาจอดชาร์จนะครับ ก็ใช้เป็น e-Power ได้เลย นอกจากนี้ยังมีนะฮะที่เป็นรถซีดานนะครับ ยอดนิยมนะครับ เป็นรถเริ่มต้นของทาง NISSAN เองนะครับ นั่นก็คือ NISSAN Almera นี่ฮะ โอ้โห ตัวนี้ หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบ หรือจะชื่นชอบกระบะนะครับ มาด้านนี้เลย นี่ NISSAN Navara ครับ ตัวนี้ก็เป็นโทนสปอร์ตเหมือนกันนะฮะ ตัดเทาดำแบบนี้เลย แล้วขลิบด้วยโลโก้สีส้มแบบนี้ ยกสูง สี่ ประตู ชื่นชอบรุ่นไหน แวะมาดูได้นะครับ ที่บูธของ NISSAN ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สี่สิบหก นี้ครับ เรียนเชิญที่บูธ NISSAN นะครับ
ล้ำหน้าโชว์